แม่ครับทำไมคนที่นี่เขากลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้วครับเนี่ยแม่จะรู้ไหมล่ะเคโรก็น้ำชาบอกว่าทะเลที่นี่สวยแม่ก็เลยพามาเที่ยวนะสิอุ้งเดี๋ยวเดียวนะ <laughs> โอ้โหโดนกัดตายเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB ขับค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย เอาละค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเมืองร้างนะคะ ที่มีผีซอมบี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะน้องๆ เอ๊ะเราจะออกไปได้ยังไงเนี่ย ถ้าเราอยากจะออกจากเมืองนี้ไปได้เนี่ย เราจะต้องฆ่าผีซอมบี้พวกนี้ให้หมดก่อนนะคะ ว้าว แล้วแบบนี้เราจะสามารถฆ่ามันได้หมดไหม เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันในเกมกันเลยค่ะ ไปกันเลย จะบอกว่าที่นี่เขามีประตูเนี่ยให้กับเราเลือกหลายประตูเลยนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมเข้าไปยังหมู่บ้านผีซอมบี้นั่นเอง เอ๊ะแล้วเราเนี่ยจะผ่านไปประตูไหนกันดีละเนี่ย เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะ มีเยอะมากมายหลายประตูเลยนะเนี่ย เอ๊ะไปทางไหนดีล่ะ อุ้ยน้ำชาเข้าไปแล้วเหรอเนี่ย งั้นเราก็ตามน้ำชาเข้าไปเลยนะคะ จะได้มีช่วยกันอยู่กันหลายๆคนเนี่ยอบอุ่นใจดีนะคะเนี่ยทำไมไม่ไปเลยเนี่ย <laughs> เอาละตอนนี้เราโผล่กันมาที่ห้องครัวของร้านอาหารนะคะ เอ๊ะผีซอมบี้ที่ไหนนั่นไงเต็มเลยเนี่ยโอ้โห นี่แกมาเป็นฝูงเลยเหรอเนี่ย ช่วยฉันด้วยสิอย่ายืนเฉยดิดูดิมันรุมฉันแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวน้ำชาฉันกำลังช่วยได้อยู่นะน้ำชาตาย <laughs> ตายแล้วเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดิอย่ารุมอย่ารุมดิตายแล้วตายแล้วเราโดนรุมนะคะเนี่ยแม่หนีเร็วครับแม่มันตามเรามาเต็มเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวดิแคโร่เดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่ถือป้ายไฟมาทำไมเนี่ยแกจะไปเชียร์ใครที่ไหนนี่ไงแกตายตายซะเถอะ ซอมบี้เขามีร้องเพลงกันด้วยเหรอเนี่ย <laughs> นี่ไงนี่ไงตายอีกตัวหนึ่งแม่ครับผีซอมบี้อีกตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามาครับแม่ระวังด้วยนะครับไม่ต้องห่วงแคโร่แม่จะยิงมันเองเอ้ยขอฉันกัดหน่อยเอือก ไม่มีทางซะหรอกอย่าคิดจะมากัดฉันกัดด้วยสิฉันหิวมากเลยโอ้ฉันก็หิวเหมือนกันนะอย่าคิดจะมากัดฉันเลยนะพวกแกนี่ตายไปซะเถอะโอ้โห ทำไมมันเยอะแบบนี้ล่ะเนี่ยตายแล้วเราจะรอดไหมเลือดเราเหลือนิดเดียวเองนะคะเฮ้ยมันอยู่ที่ไหนกันหมดแล้วโอ้โหนี่ไงอีกตัวนึงนี่แกจะเดินเร็วอะไรขนาดนั้น <laughs> ขอฉันหน่อยสินิดนึงก็ยังดีนะฉันไม่ได้กินคนมานานแล้วเร็วๆเข้าโอ้โหเดี๋ยวดิเฮ้ยมาจากไหนอะตรงนี้นะ <laughs> ตายเลย โดนฆ่าตายแล้วนะเนี่ยน้ำชาเธอจัดการเองเลยนะ <laughs> ฉันช่วยเธอไม่ได้แล้วฉันตายแล้วเนี่ยเอาล่ะตอนนี้เรามาทำการเลือกประตูอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ประตูเดิมก็แล้วกันแล้วรอบนี้แม่คิดว่าแม่จะไหวไหมครับเนี่ยถ้าแม่ไม่ไหวนะผมว่าเราเนี่ยรีบหนีกลับบ้านดีกว่าไหมครับแคโรจะหนีได้ยังไงถ้าฆ่าพวกมันไม่หมดเราก็ออกจากหมู่บ้านนี้ไม่ได้นะแล้วน้ำชาตอนนี้ก็โดนรุมอยู่ด้วยนี่ไงมาอีกตัวแล้วเหรอตายไปเลย <laughs> อุ้ยฮะมาสองตัวเลยเหรอเนี่ยตายเถอะพวกแกขอฉันกัดหน่อยสิเร็วๆเข้าฉันหิวมากเลยโอ้โหดูฟันแก ฟันเขียวปีเลยนะเนี่ยเฮ้ยพวกแกนี่ฟันเน่ากันหมดเลยอ่ะโอ้โหเหม็นปากมันมากเลย <laughs> เฮ้ยนี่ไงอีกตัวนึงมานี่มานี่ขอฉันยิงหน่อยสินี่ไงตายไปเลยหัวกระเด็นไปเลยแกเนี่ยโอ้โหด้านหน้าอีกเหรอมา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 เข้ามาเข้ามาใส่สูทเลยนะแกเนี่ย <laughs> โอ้ท่าทางจะเป็นพนักงานเสิร์ฟแถวนี้นะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปด้านหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปตามหาน้ำชาก่อนรู้สึกว่าน้ำชาอาจจะโดนรุมฆ่าตายแถวนี้ก็ได้เราจะต้องรีบไปช่วยซะแล้วนี่แกเดินก้มมาอะไรนะ <laughs> ดมกลิ่นนิดนึงก็ดีนะตายไปเถอะ <laughs> อย่าคิดจะดมเลยนี่ไงรักแร้ฉันไม่อาบน้ำมาหลายวันแล้วเหม็นมากเลยแกจะดมทำไมเนี่ย <laughs> นี่ไงตายตายไปเหอะพวกแกเนี่ยโอ้โหเหลือด้านหน้าอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะคะว่ามีซอมบี้เพิ่มเติมหรือเปล่า นี่มาแล้วมาแล้วมันเดินเร็วมากเลยนะเนี่ยช่วยฉันด้วยสิฉันหิวข้าวมากเลยตอนนี้ตายไปซะเถอะ <laughs> ไปหากินในนรกเลยแกน่ะคิดจะเอาฉันเป็นอาหารละสิไม่มีทางซะหรอกนี่เคโรถ้าเมื่อกี้แม่โยนแกให้มันกินแกจะว่ายังไงแม่ครับนี่แม่คิดแบบนั้นจริงๆเหรอครับเนี่ยแม่จะบ้าหรือเปล่าครับเอาผมไม่เป็นอาหารซอมบี้อ่ะ <laughs> ฉันล้อเล่นล้อเล่นแกเนี่ย <laughs> ใครจะเป็นบ้าโยนแกให้มันกินล่ะเอ๊นี่น้ำชาอาจจะหลบอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ได้เดี๋ยวลองเข้าไปสำรวจดูก่อนนะคะฮึบเข้ามาเรียบร้อยแล้วน้ำชาเจอผีไหมไม่เจอผีเลยฉันเจอแต่หงแดงถุย <laughs> หงแดงบ้านเธอเลยสิดูสิผีซอมบี้ยืนทื่อลืออยู่เนี่ยเธอเห็นหรือเปล่าเนี่ยจะมาหงดงหงแดงอะไรตรงนี้ <laughs> โอ้โหมันตายเรียบร้อยแล้วนี่แล้วเราจะมายิงมันทำแปะอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวออกมาด้านนอกก่อนนะคะนี่ไงผีซอมบี้ไล่น้ำชาอยู่เลยโอ้โหน้ำชาเธอล่อนไปทางนั้นเลยนะนี่ไม่คิดจะยิงช่วยฉันเลยเหรอเนี่ยฉันก็ยิงไล่หลังอยู่นี่ไงมันไปไหนแล้ว <laughs> น้ำชาวิ่งเข้าบ้านหลังนั้นไปแล้วตายหรือเปล่าเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยโอ้โหเรียงหน้ากระดานมาเลยนะพวกแกเนี่ยนี่ไงตายหมดเลย <laughs> ขอฉันกินหน่อยสินิดนึงก็ยังดีตายไปเลยอย่าคิดจะมากินฉันเลยโอ้โหแม่คนสวยคนสวยปากเขียว <laughs> ปากเน่านะเธอนะแปรงฟันบ้างนะตายเลยพวกแกเนี่ยเยอะกันจริงๆเลยอุ้ยทางนี้อีกแล้วโอ้โหนี่ปากพวกแกทำไมมันเน่าแบบเนี้ย <laughs> มีการใส่แว่นอีกแล้วค่ะไปเที่ยวแต่งหน้าให้มันดีหน่อยสิโอ้นี่อีกคอเอียงเหรอเนี่ยแกเนี่ย <laughs> ตายเกลี้ยงเลยเป็นแถบเลยอ้าวนั่นเดินมาทางนี้อุ้ยนี่เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งเอือก <laughs> โอ้โหนี่เราโดนรุมเหรอเนี่ยน้ำชาเธอตายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ก็ฉันวิ่งเข้าบ้านหลังนั้นไม่ทันนะสิฉันก็เลยโดนมันกัดตายเลยฉันขอโทษด้วยนะที่ช่วยเธอไม่ทันนะ <laughs> ฉันวิ่งไปไม่ทันจริงๆฉันก็โดนฆ่าเหมือนกันเนี่ยเอาละตอนนี้เดี๋ยวเรามาด้านล่างเลยนะคะโอ้โหเดี๋ยว <laughs> นี่แกจะมาตามติดชีวิตฉันอะไรขนาดนั้นเนี่ย <laughs> ไม่จำเป็นก็ได้มั้งนี่ไงทางนี้นะคะโอ้โหมันกำลังรุมน้องอาชีเราอยู่ค่ะจัดการเลยคราวเนี้ยแกบังอาจมารุมน้องฉันเหรอนี่ไงตายไปเลย <laughs> ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยตายแล้วอาชีโดนรุมนี่ไงนี่ไงสาวผมยาวโอ้โหล่วงเป็นแถบเลยเนี่ยอ้าวนี่พวกแกทำอะไรเนี่ยรับน้ำกาแฟหน่อยไหมเนี่ยที่นี่น้ำกาแฟเราเนี่ยอร่อยมากเลยนะแกอย่าคิดจะมาขายเลย <laughs> ฉันไม่เชื่อหรอกฉันเข้าไปซื้อแกก็กัดฉันนะสิไม่มีทางซะหรอกนี่ไงตายไปซะเถอะแกมายืนอะไรเนี่ย <laughs> เดินอะไรท่านี้เนี่ยนี่ไงแงนมองฟ้าเหรอแงนมองฟ้าใช่ไหมเบิ่งดาวแล้วสิ <laughs> คิดว่าจะแงนเบิ่งดาวแล้วพวกแกเนี่ยหน้าตาอย่างพวกแกไม่มีสาวมองหรอกนะ <laughs> นี่ไงอีกตัวแล้วโอ้โหนี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> มองไม่ชัดมันเงยหน้าขึ้นไปด้านบนนะคะนี่ไงเจ้าตัวนี้อีกตัวนึงนะคะตายไปเรียบร้อยแล้ววู้ฮู้เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจรอบๆก่อนนะคะว่ามีที่ไหนอีกทำไมผีซอมบี้พวกนี้ฆ่าไม่หมดสักทีแล้วครับแม่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแคโรแล้วแบบนี้เราจะได้กลับบ้านกันไหมครับเนี่ยผมเนี่ยคิดถึงบ้านแล้วนะครับที่นี่น่ะน่ากลัวสุดๆไปเลยไม่เห็นจะน่าเที่ยวเหมือนน้ำชาบอกเลยนะครับแม่ใช่แล้วล่ะเนี่ยน้ำชาพาเรามาที่ไหนเนี่ยมีแต่ผีซอมบี้เต็มเมืองไปหมดเลยเฮ้ยตายแล้วอาชีโดนลุมเหรอตอนเนี้ยนี่โอ้ เดี๋ยวดิอีธานมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> อีธานก็เป็นซอมบี้กับเขาเหรอเนี่ย เดี๋ยวอุ้ยด้านหลังอีกโอ้โหนี่แกให้ฉันตั้งตัวก่อนนี่ <laughs> พวกแกนี่หูยมากันเยอะจริงๆเลยเฮ้ยตายเกลี้ยงแล้วนะคะตอนนี้ว้าเลือดของเราเนี่ยก็ลดลงด้วยจะทำยังไงล่ะคราวเนี้ยน้องๆเราเนี่ยก็ตายไปหมดแล้วแม่ดูสิครับเรียงหน้ากระดานมาเต็มเลยนะครับเนี่ย เคโร <laughs> มันเยอะจริงๆด้วยเนี่ยเราจะไหวกันหรือเปล่าเนี่ยนั่นไงกัดหลังฉันแล้วเดี๋ยวดิเอือก <laughs> โอ้โห โดนรุมเหรอเนี่ยพวกแกนี่ชอบกัดหลังจริงๆเลย เดี๋ยวรอบหน้าฉันจะเอาเคโรไว้ด้านหลัง <laughs> มันจะได้กัดเคโรก่อนแม่เนี่ยอะไรของแม่เนี่ยแทนที่จะรีบยิงมานะครับ โดนรุมแล้วเราเนี่ยเฮ้ยไปไหนหมดละตายหมดเรียบร้อยแล้ววู้ฮู้ว้าวรอบนี้น้องๆเรามาช่วยเยอะแยะเลยนะเนี่ยเอาละเด็กๆตามพี่มาทางนี้เลยนี่เนี่ย <laughs> สาวผมเหลืองเอ้ยตัวเหลืองโอ้โหตายไปซะเถอะเธอจะไปอาบแดดที่ไหนเนี่ยตัวเธอเหลืองมากเลย <laughs> นี่ไงนี่ไงอีกตัวหนึ่งนะคะวู้ฮู้เรียบร้อยแล้วเอาละคราวนี้จะมาบ้านหลังนี้กันดูนะคะเอ๊ะนี่ไงนี่ไงยืนทะลึ่งตรงนี้เหรอตายไปเถอะ <laughs> หัวหลุดเลยอ่ะเอ๊ะจะเข้าบ้านหลังไหนก่อนดีนะเอาละบ้านหลังนี้ก่อนดีกว่านะคะแม่จะเข้าไปในบ้านพวกนี้ทำไมเหรอครับก็ในบ้านพวกนี้นะเคโรมันมีพวกหัวหน้ามันอยู่นะสิเดี๋ยวแม่จะพาแกนะเข้าไปสำรวจในนี้นี่ไงเจอแล้วโอ้โหน้ำชาอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยน้ำชาโดนรุมนะคะเนี่ยจัดการช่วยน้ำชาเลย <laughs> เดี๋ยวดิโอ้โหมันตัวใหญ่มากเลยดู <laughs> มันยกเท้ายกแขนด้วยแกเนี่ย <laughs> มันกำลังจะต่อยน้องเราโอ้โหต่อยน้ำชาตายไปเรียบร้อยแล้วค่ะเฮ้ยระวังด้วยน้องๆมันรุมมาเลยรุมมาเลยพวกแกเนี่ยคิดว่าจะมาฆ่าฉันได้งั้นเหรอนี่ไงนี่ไงเตะเตะเตะเลย <laughs> แกจะเตะน้องจะเหรอเนี่ยอุ้ยระวังด้วยทุกคนแต่ละคนเลือดล้นแล้วนะคะเนี่ยเราจะต้องพยายามยิงไกลๆค่ะเพราะว่าอุ้ยตายแล้ว <laughs> มันจับน้องเราโอ้โหเบี่ยงเลยเหรอเนี่ยโอ้ยผมเจ็บหัวไปหมดเลยครับเนี่ยมันดึงผมครับนี่แกดึงผมน้องซะเหรอ <laughs> จิกหัวน้องเรากระเด็นเลยนะเนี่ยนี่ไงตายตายซะเถอะโอ้โหวู้ฮู้มันตายเรียบร้อยแล้วค่ะว้าวสุดยอดมากเลยเด็กๆ
สมน้ำหน้าแกตายซะเถอะมาดึงผมฉันเจ็บหัวไปหมดเลย
<laughs> น้องเราโดนดึงผมนะคะเมื่อกี้โอ้โหน่าสงสารมากเลยเอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะมานี่ไงทำการฆ่าพวกซอมบี้พวกนี้ต่อนะคะ กระเดี่ยวกระเดี่ยวอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ไงกระเดี่ยวกระเดี่ยวอะไรอยู่ตรงนี้ตายซะเถอะแกเนี่ยเอ๊ะหมดหรือยังเนี่ยคราวเนี้ยเดี๋ยวนะเหลือบ้านหลังนี้เรายังไม่ทันเข้าไปนะคะว้าวอะไรน่ะลอยอยู่ด้านบนน่ะซอมบี้หรือเปล่านี่ไงมีไหมนั่นไงมีอีกตัวหนึ่งนะคะดูสิดูสิมันกำลังทำอะไรอยู่นะ <laughs> แกกำลังทำอะไรติดฝาผนังแล้วสิออกมาไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหมันติดพื้นนะคะสงสัยมันโดนทรายดูดกัน <laughs> จัดการยิงมาเลยทุกคน นี่ไงทรายในห้องนอนแกดูดแกใช่ไหม <laughs> เร็วๆจัดการเลยน้องๆหูย
ฉันว่าไม่ใช่ทรายนะน่าจะเป็นเขาเทปูนใหม่ในบ้านหลังเนี่ยมันติดปูนมากกว่า
ติดอะไรก็ช่างมันเถอะน้ำชาฆ่ามันเลย <laughs> ระวังด้วยน้องๆ
ผมกำลังฟันมันอยู่ครับเนี่ยมันก็ตายยากเหมือนกันนะเนี่ยพวกแกเนี่ยไม่คิดสงสารฉันเลยเหรอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฉันติดแบบนี้ยังจะฆ่าฉันอีก
ฆ่าเลยฆ่าเลยลุมเลย <laughs> งานรังแกเนี่ยเป็นงานของเรานะคะรังแกมันไปเลยทุกคนจัดการเลยเอามันให้ตายเลยนะ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยวู้ฮู้สุดยอดมากเลยอ่ะแม่ครับเจ้าตัวนี้ตายแสดงว่าเราเนี่ยกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมครับยังเลยแคโรที่เนี่ยยังมีซอมบี้อีกมากมายให้เราฆ่าอยู่นะนี่ไงอีกตัวนึงเห็นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคราวเนี้ยแม่จะพาแกไปฆ่าเจ้าแมงกะพรุนยักษ์หัวหน้าใหญ่ของพวกมันเอง เดี๋ยวเจ้าเสื้อเขียว <laughs> แกจะตามฉันมาทำไมเนี่ยตายไปซะเถอะแกหัวหลุดไปเลยอ่ะเฮ้มีอีกหรือเปล่าเนี่ยคราวเนี้ยโอ้โหนี่แกมานอนอาบแดดอะไรตรงนี้ <laughs> อาบซะเหลืองเชียวโอ้โหแทนที่จะค้ำนะตัวแกเนี่ยเหลืองอือเลยอ่ะอ้าวน้ำชาโอ้โหกับน้ำชามี2ตัวนะคะงั้นก็ปล่อยให้น้ำชาฆ่าไปเลยเดี๋ยวเราจะมาทางนี้ต่อเลยนี่ไงเจ้าแมงกะพรุนยักษ์นะคะอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง แกเนี่ยตายซะเถอะคราวนี้ฉันจะเป็นคนฆ่าแกกับมือฉันเองแม่ครับลูกมันลงมาครับแม่เห็นแล้วเคโรนี่ไงตายไปซะเถอะแกเนี่ย คิดจะมาปล่อยพิษใส่ฉันแล้วสิไม่มีทางซะหรอกโอ้โหดูดิ <laughs> เรียงหน้ากระดานมาเต็มเลยนะเนี่ยทำไมลูกแกเยอะแบบเนี้ย ตายแล้วมันกำลังกัดน้องเรานะคะอุ้ยปล่อยพิษใส่น้องเราตายเลยอ่ะหูยแกนี่โหดจริงๆเลยมานี่มานี่ตายซะเถอะเอือก <laughs> เราเป็นฝ่ายตายแทนนะคะเนี่ยเฮ้ยไม่สำเร็จเลยอ่ะโอ้โห เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยแล้วก็น้องๆทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะเอาละก่อนที่เราจะจากกันนะคะมานี่เลยเข้าประตูนี้เพื่อเป็นการทิ้งท้ายกันเลยมาเร็วๆน้องๆเร็วๆเราจะไปทำการปราบผีซอมบี้กันนะเอาละมาแล้วโอ้โหโดนห้อยเลย <laughs> เจ้าหน้าเหลืองนี่ไงโอ้โหนี่แกมายืนอะไรบนหัวฉันเนี่ย
นี่ขอฉันกินนิดนึงหน่อยสิ
ตายไปแล้วเถอะพวกแกเนี่ยอย่าคิดเลยนะแขนฉันมีค่านะเนี่ย <laughs> เอาให้จับปืนฆ่าพวกแกยังไงกันล่ะนี่ไงอยู่ไหนอยู่ไหนนี่รุมน้องเราเหรอจัดการรุมเลยน้องๆว้าวสุดยอดมากเลยนะเนี่ยพวกแกตายเป็นเบื่อเลย
พวกเราฆ่ามันสำเร็จแล้วครับพี่ยาฮู